นะคะ ก็สามารถใช้ได้แล้วก็ตอบโจทย์ได้วีสกัสของเราตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์มากใครที่ดื่มที่กินที่ลองแล้ว <laughs> ใครทดลองแล้วบ้างเอ่ยนะคะ ส่งคอมเมนต์ส่งคอมเมนต์ส่งรีวิวมาบอกกันได้นะคะ วันนี้นะคะ ตัวน้องเอ๋เองนะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากสำหรับในส่วนของผู้ป่วยโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพราะว่าเม็ดเลือดแดงของคุณมันก็จะกระเด็นหลุดออกมาก็กลายเป็นฉี่ออกมา <laughs> แบบง่ายๆแล้วมันก็เสี่ยงต่อการรับเชื้อโรคด้วยนะคะ ร่างกายของเราก็คือว่าพอเราฉี่ออกมาเนี่ยแล้วเราเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะมันก็มีอาการขัดอาการเจ็บอาการแสบตัวนี้ลดอาการเจ็บอาการขัดอาการแสบรวมถึงฉี่ไม่ออกปัสสาวะไม่ออกบางคนมีอาการเป็นไงคะ ปัสสาวะแบบกระปิดกระปอย <laughs> เยี่ยวอ่ะเยี่ยวแล้วกันนะโอ้ ทีละนิดทีละหน่อยอะค่ะเออฉี่ฉี่ฉี่นะคะทีละนิดทีละหน่อยอะก็คือแบบว่าเข้าห้องน้ำปุ๊บแล้วก็เข้าห้องน้ำอีกแล้วก็เข้าห้องน้ำอีกแล้วก็แบบว่าเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกอ่ะตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากนะคะก็ใช้ได้เลย <laughs> หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ก็แบบว่าโอ๊ยตายแล้วนะคะคือในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบอยากจะบอกอย่างนี้เลยนะคะหนึ่งคืออะไรคะคลอโรฟิลล์จากต้นอ่อนข้าวสาลีสองคืออะโลเวล่าเจลว่านหางจระเข้นะคะ <laughs> แล้วยังมีอะไรอีกคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังมีสารประกอบจากเกสรดอกไม้นะคะเกสรดอกไม้คืออะไรอ่ะแล้วก็ยังมีน้ำผึ้งด้วยนะคะเราที่สำคัญใส่วิตามิน บีรวมรวมถึงสังกะสีแล้วก็ซิงค์มาด้วยช่วยในเรื่องของการเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันนะคะใครที่ป่วยเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วเนาะระบบภูมิคุ้มกันในช่วงช่วงท้องเนี่ยมันก็จะแปรปรวนมันก็จะรวนอะเอาง่ายๆบางทีคุณกินอะไรนิดกินอะไรหน่อยเอ้ย <laughs> ก็อยากเข้าห้องน้ำหรือบางทีกินผักผลไม้อุ้ยก็อยากเข้าห้องน้ำบางทีก็รู้สึกเจ็บท้องนะคะคือแบบบางทีก็รู้สึกแบบเจ็บท้องอย่างนี้นะคะคือมีอาการเหล่านี้นะคะก็ตอบโจทย์ได้หมดเลยนะคะหลายคนคือ ในเรื่องของเกสรดอกไม้นะเกสรดอกไม้อ่ะแถมให้อีกนิดนึงละกันเดี๋ยวหลายคนบอกว่าหุยมันมีอะไรคะอัดแน่นอยู่ในซองเล็กๆนี้มากเลยคืออัดแน่นเยอะมากเลยก็จะมีเกสรดอกไม้ซึ่งเกสรดอกไม้คุณคะไม่ใช่ว่าจะหากินกันง่ายๆอย่าหากินอย่าหาปลูกอย่าไปหาอะไรคือการที่เราจะไปซื้อเกสรดอกไม้มากินนะคะบอกเลยว่าหน้าตามันค่อนข้างจะแปลกๆเหมือนกันนะคะถามว่าเคยเห็นไหมเคยเห็นแต่ยังไม่เคยซื้อกินเออรสชาติมันเป็นยังไงใครเคยกินบอกด้วยนะคะก็จะเป็นกระปุกขาย <laughs> อยู่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะกระปุกละสองร้อย สามร้อยนะคะเขาบอกว่ากินได้หนึ่งเดือนสองร้อย สามร้อยนะคะอ่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะคือเจ้าตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ป้องกันแบคทีเรียเชื้อไวรัสนะคะเชื้อเชื้อไวรัสเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ฆ่าไวรัสเหมือนกับการที่เราบอกว่าเฮ้ยไปใช้ยาฉีดพ่นอะไรอย่างนั้นใช่ไหมละอองฝอยแต่ว่าไวรัสในที่นี้หมายถึงเชื้อโรคแบคทีเรียชนิดไม่ดีที่มันแอบเข้ามาสอดแทรกในร่างกายของเราแล้วแบคทีเรียชนิดไม่ดีมันเกิดจากอะไรก็เกิดจากร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะการกินการใช้ชีวิตการหลับการนอน คือถ้าเกิดเรานอนไม่ดีกินไม่ดีมันก็จะเพาะเชื้อไวรัสเพาะเชื้อแบคทีเรียโดยร่างกายของเราอย่างเงี้ยค่ะก็คือกลายเป็นจากจุลินทรีย์ดีๆอ่ะก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ดีอ่ะซึ่งเจ้าตัว Bee Pollen นะคะ Bee Pollen อะไรเกสรดอกไม้จ้ะเออนะเจ้าตัวเกสรดอกไม้เนี่ยแหละค่ะเขาก็จะไปช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันได้ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงขึ้นป้องกันแบคทีเรียแอนตี้แบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัสนะคะก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะวันนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากเลยนะการที่เราจะดูแลสุขภาพนะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะง่ายนะคะแล้วหากว่าทุกคนทำได้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของร่างกายของเรานะคะวันนี้อยากจะบอกเลยว่าเจ้าโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยน่ากลัวนะแล้วก็อันตรายด้วยแล้วก็เป็นโรคที่น่ารำคาญด้วยเดี๋ยวก็ปวดฉี่เดี๋ยวก็ไม่ปวดฉี่เดี๋ยวก็ปวดท้องเดี๋ยวก็ <laughs> ใช่ไหมคือมันค่อนข้างจะวุ่นวายใจมันค่อนข้างจะแบบมันค่อนข้างจะวุ่นวายใจนะคะในเรื่องของการที่เราต้องดื่มต้องกินใช้ชีวิตอะไรเงี้ยประจำวันบางทีเราก็อาจจะไม่สะดวกเอออาจจะไม่สะดวกต่อการใช้ชีวิตนะคะอยากฝากไว้เลยสำหรับวันนี้นะคะใครที่ <laughs> ใครที่จะดื่มจะกินนะคะในส่วนของวิสกัสหรือว่าเวกิเวล่าของเรานะอ่ะให้คอมเมนต์รีวิวกันมาบอกได้นะคะแล้วก็ สามารถติดต่อสอบถามคนที่แชร์คลิปนี้ให้คุณได้คุณคะจริงๆแล้วเนี่ยดูแลสุขภาพเถอะนะคะวันนี้อยากจะแบบอยากจะขอเลยอะนะเพราะว่าช่วงนี้โรคมันเยอะนะคะเราไม่ได้ช่วยเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอย่างเดียวยังน้องยังช่วยหลายอย่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องของระบบภูมิคุ้ม ภูมิคุ้มกันนะคะคือมันก็ตอบโจทย์ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะอยากจะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ <laughs> ใครที่ใครที่เป็นอยู่แล้วควรรับประทานเลยใครที่ยังไม่เป็นอย่ารอให้เป็นรับประทานก่อนเพราะบางครั้งเรามีอาการเจ็บเจ็บหน่วงหน่วงใช่ไหมคะเอออย่างเงี้ยก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ในส่วนของกระเพาะปัสสาวะนะวันนี้อยากจะบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็ท่านใดที่สนใจรีบติดต่อ inbox นะคะทานยังไงชงกับน้ำเย็น shaking แบบอร่อยอร่อยนะคะรสชาติหวานละมุนกลมกล่อมแล้วก็สดชื่นมากนะคะครั้งละ หนึ่งถึงสอง ซองนะคะสามารถรับประทานได้เลยสำหรับคนที่ป่วยไม่สบายนะคะเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบวันหนึ่ง สองถึงสามถึงสี่ ซองได้เลยนะคะเพราะว่าอาการเหล่านี้ก็จะดีขึ้นภายในเจ็ดวันถึงสิบสี่วันฟังดูมันอาจจะเวอร์นะคะแต่นี่คือเรื่องจริงเพราะสามารถรักษาได้แบบชะงักเลยอะ <laughs> คล้ายๆกับอารมณ์ว่า เวลาที่เราเป็นแผลเวลาที่เราเป็นแผลนะคะแล้วเราไปหาคุณหมอให้เขาทายาให้นะแต่ว่าวีสกัสของเราเนี่ยเราเป็นแผลในกระเพาะไงกระเพาะปัสสาวะแล้วเราคุณหมอจะเอามือล้วงเข้าไปทายาในกระเพาะปัสสาวะเราได้ไหม ไม่ได้มันก็ต้องกินยาแก้ลดอักเสบนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่ว่าการที่เรากินยาเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทีนี้ยังไงต่ออ่ะเราก็เลยหันมาพึ่งเวกิเวล่าเวสกัสของเรามันก็จะเหมือนกับการที่เราเอามือของเราล้วงลงไปทาแผลนะคะทำให้แผลในกระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยมันดีขึ้นอ่าสำหรับวันนี้ก็ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนนะคะเชื่อว่าวันนี้น่าจะได้ประโยชน์นะคะฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด love กดว้าวกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ใครที่แอบเข้ามานะคะไม่ว่าจะดูสดหรือดูย้อนหลังนะคะก็สวัสดีทักทายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รวมถึงชาว YouTube ด้วยนะคะก็ฝากติดตามด้วยสนใจสินค้า Inbox สอบถามตัวแทนนักธุรกิจซูเดียนได้เลยนะคะสำหรับคนที่แชร์คลิปนี้ให้คุณนะคะแชร์คลิปนี้ให้คุณก็รีบไปติดต่อเขาได้เลยนะคะวันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์อีกมากมายนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะในเวลา เก้านาฬิกานะคะทุกวันจันทร์อังคารพุธและพฤหัสสี่วันนะจ๊ะ หลายคนถามกันเข้ามาวันไหนบ้างนะคะนะคะอาสี่วันเลยนะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีโปรแกรมตารางนะคะในเรื่องของธุรกิจการทำงานดูแลสุขภาพด้วยนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือว่าสนใจก็ inbox สอบถามคนที่แชร์คลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะลาไปก่อนนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านด้วยอ่ะสวัสดีคุณนารินด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านที่กำลังเดินทางเข้ามาแล้วก็กำลังดูอยู่นะคะหรือว่าเดี๋ยวดูย้อนหลังก็ได้เนาะอ่าวันนี้เราก็ดีใจนะคะอยากให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพนะคะวันนี้สุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วช่วงนี้ก็โรคเยอะนะคะเป็นแบบว่ายุยญาติเยอะกันไปเลยทีเดียวเชียวก็คือแบบว่าโรคเยอะก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะตอบโจทย์ได้แน่นอนสินค้าซูเลียนของเรานะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่อย่าลืมนะคะไปซื้อดื่มซื้อกินกันเนาะ สุขภาพนะคะของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆวันนี้ค่ะถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรงเราจะหาเงินเท่าไหร่ก็ได้นะแต่วันนี้ถ้าเรามีร่างกายที่ไม่แข็งแรง เรามีเงินเท่าไหร่ที่จะใช้รักษาร่างกายเรานะเรา